อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ kaling วันนี้เราอยู่กับรายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า จาจี Buffon นะครับโดย Buffon ร่างนี้นะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับขอขอบคุณเจ้าของ ID มากนะครับน้องโอมนะครับที่ส่ง ID มาให้เปิดแพ็คนะครับก็ Buffon ร่างนี้นะผมจะใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปอัพตามกันได้นะ1 12 19นะมีแนวทางการอัพ2แบบสามารถไปดูได้ใน TikTok นะครับผม แล้วก็ ผมจะใช้เป็น boost นี้นะสามารถใส่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น boost goalkeeper หรือว่า saving นะอยู่ที่ว่าการใช้งานของแต่ละคนชอบแบบไหนมากกว่าแตกต่างกันไม่เยอะมากนะครับ เรามาดูค่าพลังด้านในของโกคนนี้ก่อนนะครับ Buffon จะเป็นโกที่มีส่วนสูงอยู่ที่192นะครับอายุ28นะร่างนี้นะครับเล่นในสโมสร ยูเว่นะเล่นในทีมชาติอิตาลีเป็นร่างแชมป์นะครับร่างนี้นะครับมาในสไตล์ Defensive Goalkeeper ก็คือโกที่ไม่ได้ออกไปตัดเกมตัดบอลนะครับค่าพลังด้านในจะประมาณนี้นะครับ overall ก่อน boost 100 boost แล้ว106นะครับมีค่าพลังอยู่ประมาณนี้เลยถือว่าสวยเอาเรื่องนะครับนี่สำหรับอันนี้ใส่ boost ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจัมจะอยู่ประมาณนี้คืออันนี้ไม่ได้เน้นค่าจัมเยอะมากนะเพราะว่าเจ้าตัวมีส่วนสูงดีอยู่แล้วเนาะ skill ถือว่าครบนะครับสำหรับโกเลยนะสำหรับผมนี่อาจจะใส่เป็นพวก one touch two pass เอาไว้ชิ่งกับกองหลังก็ได้นะครับสำหรับ Buffon ล่างนี้ถือว่าดีจัดๆนะเป็นโกที่ไม่ต้องไปหา Fighting Spirit ใส่เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Buffon กันเลยดีกว่าว่า Buffon ล่างเนี้ย จะโหดจะเหนียวจะตึงขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผมมาเริ่มการส่องฟอร์ม Buffon ครับช็อตแรกครับ messi ฝั่งตรงข้ามครับกระชากขึ้นมาตรงกลางแล้วซัดตู้มลูกแรกครับ Buffon เซฟไปชิวๆครับลูกที่2 cross เข้ามาลูก Buffon ชกออกไปครับเป็นโกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วไว้ใจได้เลยครับสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะเนี่ย slow motion ให้ดูเลยครับว่า ช็อตนี้นี่ถ้าเป็นโกตัวอื่นอาจจะโดนเสาแล้วเด้งโดนหลังแล้วก็เข้าไปนะแต่นี่ครับ Buffon ใช้หัวไหล่เซฟทุกคนช็อตนี้โคตรดี นี่ครับช็อตนี้โดนยิงไกลครับปัดอีกแล้วครับผม คือช็อตปาฏิหาริย์ถือว่าเยอะมากนะช็อตที่โดนมันก็มีไหมมันก็มีเป็นธรรมดานะของผู้รักษาประตูจะให้แบบเซฟได้ทุกลูกก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ภาพรวมคืออยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานเป็นตัวจริงได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโกนะแต่ถ้าใครแบบว่า มีโก 3 ตัวนี้นะครับ เช่นบุฟฟอนร่างเดิมนะครับ ปีเตอร์ชไมเคิล2ร่างก่อนหน้านี้ แล้วก็ปีเตอร์เช็คร่าง2บูทนะครับสำหรับผมคือไม่จำเป็นต้องเปิดเลยนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่างบเหลือจริงๆ มันก็เปิดได้แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้บุฟฟอนก็คือขึ้นแท่นเป็นผู้รักษาประตูโน1ก็คือค่าพลังมากที่สุดในเกมตอนนี้นะ ในตำแหน่ง GK คือตอนนี้ค่าพลัง overall ของบุฟฟอนมากสุดในเกมนะครับสำหรับผู้รักษาประตูเนาะนี่โอ้โหเซฟเอาเซฟเอาเลยเว้ย เซฟอีกแล้วครับทุกคนดีจริงๆครับสำหรับผมนะคือ มันก็แบบเนี่ยดู ก็เวอร์เกินนะครับ <laughs> คือหลุดมาเดียวๆก็กินพี่แกยากอ่ะนะครับโอ้โห ดูปฏิกิริยาอะไรต่างๆการยืนตำแหน่ง reflex นะครับนี่จอโมงเซฟซ้ำเข้าไปอีกเซฟอีกโอ้โห <laughs> อย่างเวอร์ ชอบว่ะ นะครับแต่ส่วนตัวคงไม่ได้เปิดตามล่านะเพราะว่ามีปีเตอร์เช็คร่างเดิมอยู่แล้วเนาะก็ประหยัดงบหน่อยนะช่วงนี้แพ็คเข้ารัวๆอีก รอลูนงลูนี่อีก แต่ช็อตนี้เกือบสวยนะคือเซฟลูกหลุดเดี่ยวของเป้ได้แต่ว่าเสียดายบอลมันดันไปเข้าทางโคพาเมอร์นะ น่าจะเป็นบารมีโคพาเมอร์เนาะเพิ่งได้แชมป์ชิงแชมป์สโมสรโลกไปนะ <laughs> นะครับภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบุฟฟอนร่างนี้ส่วนตัวผมก็รีวิวแล้วนะใครที่อยากจะดูคลิปสั้นๆก็สามารถไปรับชมได้ใน TikTok นะครับสำหรับบุฟฟอนนะครับรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าช่องนะครับก็หลังจากเล่นมาถือว่าเป็นโกหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวมากนะครับรู้สึกว่าเล่นได้ง่ายมากๆโชว์ช็อตปาฏิหาริย์ได้ดีมากๆนะลงไปทั้งหมดในการเล่น rank ไปทั้งหมดประมาณ12เกมรวมกับเล่นกับคนดูรวมเล่นกับอะไรก็รวมประมาณ15เกมภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ยังไม่ขอตัดเกรดว่าอยู่ใน tier ไหนของระดับของเขาเรียกว่าอะไรนะของโกนะยังไม่จัดอันดับให้แต่ผมให้ดีกว่าโอลิเวอร์คานนะครับดีกว่าดีด้านะครับดีกว่าพวกโยลิสนะครับส่วนตัวนะอยู่ใน tier top เดียวกับพวกปีเตอร์ชไมเคิลปีเตอร์เช็คแล้วก็บุฟฟอนร่างเก่าเลยนะใครที่มีบุฟฟอนร่างเก่าหรือว่าปีเตอร์เช็คหรือว่าปีเตอร์ชไมเคิลนะครับไม่ว่าจะเป็นร่าง2บูทร่างทีมชาติหรือว่าร่างแมนยูก็ไม่จำเป็นต้องตามล่าบุฟฟอนร่างนี้ก็ได้นะ ขอตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 9.5 เต็ม 10 แล้วกันนะยังมีช็อตบางช็อตที่รู้สึกว่าอยากให้ทำได้ดีกว่านี้แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ใครไม่มีโกใครที่เล่นเป็นโก standard โก Player of the Week หรือโกการ์ดไฮไลท์อยู่แล้วยังไม่มีโกเฝ้าเสาผมแนะนำมากๆครับสำหรับบุฟฟอนร่างนี้สามารถใช้งานได้ยาวจริงๆค่าพลังสวยแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นโกโน1ตอนนี้นะค่าพลังมากที่สุดในเกมเหมาะแก่สำหรับหลายๆทีมที่ไม่มีโกดีๆใช้นะครับแต่ถ้าใครมีโกที่ผมเอ่ยไปเบื้องต้น3ตัวที่เคยบอกไปก่อนหน้านะไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ชไมเคิล2ร่างเลยนะร่าง2บูท2ร่างเลยปีเตอร์เช็คแล้วก็บุฟฟอนร่างเดิมอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าก็ได้นะครับสำหรับบุฟฟอนร่างนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวบุฟฟอนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวไหนคอมเมนต์มากันได้เลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม